เปลี่ยนกระดาษก่อน
สวัสดีครับพี่มาจากไหนกันครับเนี่ย
เอาแห้งก่อน
มาจากกู้ภัยพุทธศาสตร์ครับ
กู้ภัยพุทธศาสตร์วันนี้ได้กี่หลุมแล้วครับ
วันนี้ได้หนึ่งหลุมครับ
หนึ่งหลุมเหรอครับทำอะไรนะครับเนี่ยวันนี้
ครับ ก็ล้างทอง ให้ดูสวยงาม
อ๋อมีหน้าที่เอาขึ้นมาแล้วก็ล้างให้สวยงาม แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าผู้หญิงผู้ชายครับ
เดี๋ยวจะมีเราตัวมาเสี่ยงทายครับ
เราตัวเสี่ยงทายเขาใช้อะไรเสี่ยงทายครับ
ประกับครับ
ซินปัว
ใช้อะไรเสี่ยงทายครับ
สิงปัว
อ๋อภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
ไม่รู้จัก
ไม่ทราบครับ
ไปไหนเอามาแล้ว
อย่าลืมกดไลค์นะครับ
ชุดแรกมาแล้วถุงใหญ่เลย
ครบหรือยังครับเนี่ย
ถุงด้วย
ยังไม่เสี่ยงทายครับ
อ๋อต้องเสี่ยงทายก่อนถึงจะรู้ว่ามันครบหรือไม่ครบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อดูคุณเจ๊มองหน้าตาเขียวเนี่ย วันนี้ทำอะไรบ้างยังครับ นี่ แม่ใหญ่เรา
เจ้าหน้าที่ประจำสถานีนะครับเจ้าหน้าที่นะครับ ประจำสถานีนะครับเบา
แล้วเอาบุญมาเผื่อนะเอาบุญเผื่อทุกคนเลย
เพลงมนต์ให้หน่อยนะครับ
อะไรครับเนี่ยอะไรครับอะไรเรียกว่าอะไรครับ
สะโพกค่ะ
สะโพก
คนเรามันต้องมีสะโพกค่ะ เนี่ยดีมากเลยนะมีฟันอยู่ครบเลยนะเนี่ยฟันอยู่ครบเลยนะเนี่ยฟันอยู่ครบมากเลยฟันสวยมากเลย ฟันไม่มีผุเลย
ใช้ยาสีฟันนะ
ได้ยิ้มให้ตากล้องด้วยนะ